สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ มาอีกแล้วครับผม วันนี้ออกงานนะครับ พอ ออกทำงานครับวันนี้ น้องสายฝนออกงานแล้วครับวันนี้ เดินทางไปแถวแถวอำเภอหนองวัวซอครับ ขุดนะครับ ขุดสระ ขุดสระถมที่ปลูกทุเรียนครับ ช่วงนี้งานก็เริ่มออกมานะครับผม งานก็เริ่มออกมา ขับโดยกัปตันโหลนล้อเหล็กครับ ให้กัปตันโหลนล้อเหล็กมานะครับ ประจำแล้วครับ ทำสติกเกอร์ให้ใหม่ครับเมื่อวานนี้ เลย ใส่ไฟได้โหลน ใส่ไฟได้ คันนี้ไปได้ทีละสองครับ เอารถไถไปด้วยครับเนี่ย เอาพี่น้องเลี้ยวผิดทางครับ มาผิดทาง โอ้ย มันเป็นนับไฟแดงอันเพิ่นเฮ็ดใหม่ใส่มันวะ เออ บอกว่าไฟแดงที่สามที่สาม มาเลยครับมาเลย ขออนุญาตเพิ่นแล้ว <laughs> มามามา โอ้ฝีมืออยู่นี่เล่า <laughs> เลยครับมาเลย ดันมาเลยดันมาเลย ดันมาดันมา ตรงเข้าไปก่อนตรงเข้าไปก่อน ตรงเข้าไปอีกก่อน เราสิเอาเลยบ่ ไม่มันจะได้บ่ล่ะ <laughs> ตรงเข้าไปอีกก่อนเปียง เข้าไปได้อีกเข้าไปได้อีก เข้าไปได้อีกครับ โชเฟอร์เข้าไปได้อีก ได้อยู่ป่ะ เอาวะเนี่ย ไปดีอีกไปดีอีก ถอยเข้าไปดีอีกครับ เรียกหลายเรียกหลาย เออ ไปอีกไปอีก <laughs> โอ้ย เอาบัดนี้เปิดออกมาพี่บัด ป้าบัดเปิดมาพี่เลย ไปเลยบัดนี้ <laughs> ผมบอกไฟแดงที่3ครับ แต่ไฟแดง คนที่ตามมาไปนับเอาไฟแดงที่เขากำลังสร้างใหม่ครับอีกอันหนึ่งครับ <laughs> เสียบิน กับรถล้อเล็กครับ ไปนับเอาไฟแดงไอ้ที่กำลังสร้างใหม่อีกอันหนึ่งครับ ก็เลยเข้าซอยผิดนะครับ ตายบาด <laughs> อ่ะ ไปอีกไฟแดงหนึ่งบัดเนี่ยแม่นเลยของแท้บัดเนี่ย ไฟแดงทั้งหน้าบัดเนี่ย <laughs> ถึงหน้างานครับ โอ้โห <laughs> หลงทางครับ นึกว่าสุบินจะ เข้าใจอยู่ครับทีแรกนะครับ พอดี ครับลงนี้ละ สุบินรถด่วน กับล้นล้อเหล็กครับนำทาง นับสี่แยกที่กำลังเฮ็ดใหม่ใส่นำแม่นบ่
ก็บอกว่าอย่าว่าจะนับใส่เด้อ บ่ว่า
โอ้ย
แยกที่สามเด้อ ถามรถ ถามคนขับรถแม่ง มันก็
บอกว่าไฟแดงเด้อ ไฟแดง ไฟแดงอันนั้นบ่ได้จอดบ่แม่นบ่ ไฟแดงอันใดที่มันเป็นไฟแดงใหญ่ๆ ที่ได้จอดยังบอกเนาะ ว่ามัน
สรุปแล้วผู้ใดผิดนี่
ฮะ
ไปอยู่ โทรหาก่อน บ่เข้าไปในก็นี่
เดี๋ยวเขาไปจอดตั้งแยงนี่
บัดนี้คนขับรถจะไปนับเด้อไฟแดงบัดนี้
โอ้ ไปได้อยู่วะ ทางใหญ่อยู่
มาถึงที่แล้วค่ะ ส่งถึงที่
เอาลงมาหมอหนึ่งก็
<laughs> มันบ่คืออยู่ในแอร์เนาะ เอาเข้าไปก่อนเลย วันหนึ่งก็เทออกก็ได้เด้อ อวยมาเทออก กับสาดซื่อๆ ดอก สาดพอได้ปูนั่ง พาสายฝนออกงานค่ะ สายไล่มีงานอยู่ แถวบ้าน คนขับไม่พอ <laughs> ไม่พอ ต้องแล้ว
หลงทาง
<laughs> ไปถ่ายรูป ไปถ่ายรูปทางนู้นซื่อๆ ดอก เทิงภูซื่อๆ เอามือลงก่อน บ่เอามือลงบ่ ไปเลยแม่นบ่ สอดสายไฟวิดบ่ ตำลงอีก สายอิหยังเพิ่นล่ะ เอาแนวเกาะเอา บ่ถึง <laughs> อ่ะ วิดแล้ว